โอ้กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะนะได้ชมกัน นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วเนาะไม่ได้ลงคลิปก็คือยังทำงานให้ลูกค้าอยู่นะครับแค่ว่า งานมันยังไม่ได้ค่อย ไอเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ลงให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นะครับเลยไม่ได้ลงให้ลูกค้าได้ดูนะ นะครับ เอาณตอนนี้ก็คือตัวงานท้ายนะครับเนี่ยครับ ตัวงานท้ายคือผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ตัวงานท้ายคือเสร็จหมดแล้ว ครับ เหลือแค่เหลือแค่รางอย่างเดียว นะครับที่จริงนัดลูกค้าสิ้นเดือนนี้เนาะก็ นี่ก็ปาไปวันที่เท่าไหร่ที่สี่แล้วนะครับ ก็ยังเหลือทำรางอยู่นะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ส่งเป็นงานท้ายให้ลูกค้าอยู่ก็ไม่ได้อัปเดตเนาะ นะครับ ทำงานท้ายให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ครับผลงาน นะครับ ผลงานนะครับผมนี่ ตัวนี้งานไม้มะลิ เป็นทรงแบบทรงของลูกค้าเอง เป็นมะลินะครับตัวนี้ดำ นะครับมะลิดำดำ ทรงของลูกค้าเอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไม้กระพี้ นี่ครับ ลายโหดๆเลย นะครับนี่ ก็งานไม้มะค่านี่ครับ นะครับ รออีกหน่อยนึงนะครับลูกค้านี่ สวยงามแน่นอนนะครับทำเสร็จ นะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นงานยุงทั้งลำ นะครับไม้พยุงทั้งลำ ตัวรางกับทะรางกับท้ายก็สีเดียวกันเลย นะครับ สวยเลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรากพยุงนะพยุงส้มรากยุงส้ม นี่นะครับ ทรงคานเหวี่ยงนะครับงานศูนย์นะครับนี่ ทรงคานเหวี่ยงงานศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ชิงชัน นะครับ ตัวนี้ชิงชัน ตัวนี้มีเจ้าของแล้วเนาะก็ หลังจากที่อัปเดตไปทีแรก ไม่มีแต่มีลูกค้า พี่เขาจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ชื่อ อะไรเนาะผมจำไม่ได้เนาะผมจดไว้อยู่ในสมุดนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ถ่ายส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นชิงชันม่วงนะครับ ชิงชันม่วง นะครับ ตัวนี้เป็นชิงชันม่วงนะครับ ชิงชันม่วง นะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวตัวนี้เป็นงาน งานหลุดจองหลุดจองตัวนี้เป็นชิงชัน เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังเอาตัวนี้ก่อนนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของพี่ชูพงศ์นี่ครับชูพงศ์ นะครับเป็นท้ายสักลางดูนี่ครับ เจ๋วเลยเบาๆครับน้ำหนักเบาๆแล้วก็นี่ครับ งานเล็งราง นะครับไม้ประดู่นะครับตัวนี้นี่ครับสี เวลาเราเคลือบเงาเวลาเราเคลือบนะครับ ผมจะเคลือบกึ่งเงานะครับกึ่งเงากึ่งด้านนะครับมันจะสวยเคลือบแบบใหม่สวย แบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ก็หลุดก็หลุดจองเหมือนกันตัวนี้เดี๋ยวสองแล้ว นะครับเพราะว่ามันนานลูกค้ามันนานผมก็เข้าใจเนาะ ว่าบางทีลูกค้าอยากได้แบบเร็วๆเนาะคือมันนานก็ยอมรับนะครับยอมรับก็ยอมรับเพราะว่า ตัวเองนะครับตัวเองทำนานนะครับทำนานก็นี่ครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรีวิว แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าให้ทำเป็นพร้อมใช้งานเป็นลากพยุงเหมือนกันตัวนี้ เป็นลากพยุง นะครับนี่ เป็นลากพยุง นะครับหลัง แล้วก็ตัวนี้ลายเดอะแฟต นะครับลายนี้ลูกค้าอยากได้ลายนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ นี่ครับ โอ้จัดไป แล้วก็นี่ก็ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่บ้านๆแล้วเลยนะครับนี่ เขาจะมีลายมีตา นะครับ มีลายมีตาไม้นะครับ ไม้ประดู่ป่าเราเนาะ เนี่ยมันจะมีตาไม้ตาหมาน นี่ครับมี มีตาไม้ตาหมาน นี่ครับไม้ประดู่ แล้วก็เนี่ยครับ กำคอ งานศูนย์เนี่ยเห็นไหมไม้ประดู่บ้านเรามันจะมีแบบนี้เป็นลวดลาย นะครับมีตาหมานนี่ครับอีกฝั่ง จริงๆแล้วถ้าเราเคลือบเงานะสีมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับมันจะออก ส้มๆแดงๆแล้วก็มีลายเส้นลายเส้นนี้จะออกม่วงๆเห็นไหมเนี่ยใกล้ๆให้ดู นี่ครับลายเส้นสวยนะครับ เวลาเคลือบเสร็จสวยงามนะครับแล้วก็เป็นผายิงหนู นะผายิงหนูนี่ครับ ทรงนี้ นะผายิงหนูอันนี้ ยาวหนึ่งเมตรลูกค้าสั่ง นะครับ ก็สองบอกนี้ นะครับ เป็นงานหลุดจองเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่ นะครับเป็นงานหลุดจองนะครับตัวนี้ เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ทำพร้อมใช้งานนะครับทำพร้อมใช้งานเนาะ นะครับพร้อมใช้งานหรือพร้อมยิงนะครับ นะครับพร้อมยิงเลยอุปกรณ์แถมให้นะครับตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับท้ายนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือเป็นชิงชันชิงชันม่วงไฟ นะครับตัวนี้ก็คือแกะลาย checker ให้เรียบร้อยนะครับ ไอตัวที่ด้านขอบนี้แบบมันมันเวลาผม กัดแล้วมันล้นผมยังไม่ได้ขัดนะทุกคนยังไม่ได้ขัดละเอียดนะครับเวลาเห็นไหมนี่ นี่ครับเห็นไหมยังมีรอยรอยรอยใบกัดรอยใบขัดอยู่เลยเห็นไหมนี่ นะครับเวลาผมนะครับเวลาผม ขัดละเอียดนะครับตรงขอบ ตรงขอบพวกนี้นะครับขอบข้างๆนี่มันจะหายแล้วก็มีดเล็กเนี่ยที่ผมแกะลาย checker เนี่ยผม ผมเพิ่งหัดแกะใหม่นะครับตัวนี้ลาย checker นะครับ เป็นลายลายใบมีดลายร่องที่เล็กนะครับร่องที่เล็กที่สุดเลยนะครับที่ผมแกะนะ มันเป็นตัวร่องเล็กที่สุดเลยนะครับงานละเอียด เนี่ยครับแกะ checker ให้นะครับทั้ง ตรงกระโจมมือ นะครับแกะให้นะครับนี่ไงผลงานรายละเอียด นะครับแกะ checker ให้นะครับ เนาะตัวนี้เป็นงานทรงแนบแก้มนะครับจับขวานะครับสำหรับคนที่ถนัดขวา นะครับเป็นชิงชันม่วง นะครับเป็นชิงชันม่วงแล้วก็มีลายตรงนี้เป็นทรงทรงบิดบัวนะครับบิดบัวหรือบิดบิดใบบัวนะครับทรงบิดใบบัว เนี่ยครับอีกฝั่งจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลายตัวนี้โหดครับเป็นชิงชันม่วงไฟนะครับ นะม่วงดำๆนี่ครับดูไหมด้านหน้าจะเอาดำๆนี่ครับ รับประกันเรื่องลาย นะครับเรื่องม่วงตัวนี้สวยจัดนะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ขายพร้อมใช้งานเป็นงานศูนย์นะครับ เป็นงานศูนย์เล็งนะครับแกะ ลาย checker ให้พร้อมนะครับแกะลาย checker ให้พร้อมนี่ครับอีกฝั่ง แกะลาย checker ให้พร้อมนะครับนี่ครับ แกะ checker ให้พร้อมตัวนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ นะครับเจ็ด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานเลยเป็นไม้ชิงชันนะครับตัวนี้นะครับ เป็นงานปืนศูนย์นะครับก็คือของแต่งครบนะครับ ก็คือครอบปีกครอบปีกนะครับแล้วก็ใต้รางนะครับไกระฆัง ไกระฆัง ของช่างวสันต์นะครับที่ใส่ให้นะครับ นะถ้าท่านไหนสนใจก็ ทักมาจองได้นะครับตัวนี้ นะ ก็คือชิงชันม่วงนี้ นานๆนะครับบอกได้เลยว่านานๆจะมีมาทีนะครับ ส่วนมากที่จะมันจะมีมาคือมันจะเป็นชิงชันแบบนี้ครับ ชิงชันส่วนมากที่จะได้มามันจะเป็นสีประมาณนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดู นะครับ เนี่ยขนาดขึ้นงานไว้นานขนาดขึ้นงานไว้นานแล้วนะนี่ สีมันซอฟต์ๆแล้วนะสียังไม่สดเนาะขึ้นไว้นานแล้วเนี่ย นี่ครับ ส่วนมากมันจะเป็นสีประมาณนี้ที่ได้มานะครับนี่ มันจะเป็นสีแบบเนี้ยสีเหมือนรางตัวนี้นะครับ สีแบบเนี้ยนะครับแต่ แต่ตัวท้ายนี่เห็นไหม เนี่ยสีของเขาที่แท้จริงนะครับเวลาเราเคลือบเงาเคลือบแลกเกอร์ครับสีที่แท้จริงคือสีนี้นะครับนี่ ส่วนมากชิงชันจะได้มาเป็นสีนี้เทียบให้ดูนะครับนี่ ตัวนี้คือสีของเขาจะม่วงแล้วตัวนี้ก็ม่วงสีเดียวกันเลยนะนี่ ไอ้นี่กับไอ้นี่สีเดียวกันเลยนะครับนี่ นี่ใช่ไหมฝั่งนี้ที่ผมไม่ได้ขัดเห็นไหม เนี่ยครับตรงปลายเขาที่ผมไม่ได้ขัดนะนี่ อันนี้มันโดนใบขัดเรามันเลยขาวๆสีของเขาที่แท้จริงสีนี้ นะครับ หายากนะครับค่อนค่อนข้างที่จะหายากราคาสูง เวลาเราเคลือบเงาเสร็จมันจะเป็นแบบไหนสีแบบไหนเนี่ยขนาดฝุ่นนะดูฝุ่นนะแขวนไว้ให้ลูกค้าไหม เนี่ยเป็นชิงชันไฟดูดิแขวนไว้ฝุ่นนะนี่ครับ นี่ขนาดย้อนแสงนะเดี๋ยวผมให้ดูข้างนอกนะมันย้อนแสง ตัวนี้ลูกค้าจะเอาท้ายรางทีแรกเอาแค่ท้าย เดี๋ยวต้องมาดูด้านนอกเราถึงจะรู้นะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน เนี่ยครับ ไอ้นี่ไม่ได้มีรอยตำหนิอะไรนะนี่เป็นใยแมงมุมนะทุกคนผมแขวนไว้ตรงนี้ นะครับเวลาไอ้นี่ก็เอาน้ำราดออกมันก็ออกหมดแล้วเนาะผมเคลือบไว้นะครับฝุ่นจับ นี่แหละครับชิงชันม่วงไฟ เห็นไหมผมเคลือบเคลือบกึ่งเงากึ่งด้านให้ครับเนี่ย นะครับ สองท้ายนี้ก็เคลือบให้ก็เป็นแบบนี้เลยดูอีกฝั่ง ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ เห็นไหม เวลาเคลือบแล้วปุ๊บก็นี่เลยนะครับแบบนี้เลย นี่ครับสวยจัด นี่ครับม่วงไฟเลยหายาก ส่วนมากก็อย่างผมบอกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ได้แบบนี้มานะครับจะเป็นสีแบบนี้มาถ้าม่วงๆแบบนี้ หายาก นะครับก็หลุดจองมาตัวนี้ นะครับตัวท้ายนี้แหละ อีกท้ายหนึ่งพร้อมใช้งานนะครับขายพร้อมใช้งานนะครับไม่ได้ขายแยกนะครับตัวนี้ เนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายแยกนะครับไม่ได้แยกท้าย นะครับตัวนี้คือจะขายพร้อมใช้งานเลยนะครับ เจ็ดพัน ห้าร้อย นะครับตัวนี้รวมรวมส่ง นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้รวมส่งให้เลยนะครับ เนาะ ก็ ตัวที่ลูกค้าส่งไม้มาทำรางก็ตัวนี้ครับ เป็นไม้พยุง นะครับทำให้ผมทำรางให้ก็ใส่กับ ตัวนั้นเนาะตัวไอ้นิ้วสอดเนี่ยที่ผมขายไปแปดร้อยนะ ก็ค่าส่งสองร้อยเป็นพันหนึ่งนะ นะครับที่พี่แกส่งไม้มาให้ผมทำรางให้เนาะ ก็เนี่ย แต่ว่าไม้มันมาคือแบบมันเขาน่าจะทำเป็นด้าม ด้ามจอบด้ามเสียมหรือเปล่าเพราะว่ามันมาเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือ มาแล้วผมปรับขนาดนี่ครับปรับขนาดก็คือให้มันตรงก่อน แล้วก็จะเอาไปรีดรีดเอาขนาดแล้วดูด้านหน้า โหทำยากมากนะครับดูนี่ ขนาดมันได้มาถึงนี่เองแล้วก็ปลายมันเรียว ไม้นะไม้โอเคอยู่ไม้เก่าอยู่นะครับ ไม้เก่าอยู่ นะครับแต่ต้องปรับขนาด แล้วก็จะแจ้งลูกค้านะครับ ก็คือถ้าเป็นเป็นไม้ลูกค้าที่ส่งมา เนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ทำท้ายทำราง ที่ลูกค้าส่งมาให้ผมทำก็คือผมรับทำหมดราคาราคาก็ จะถูกลง นะครับราคาก็จะถูกลงแต่ว่า นะครับลูกค้าฟังดีๆนะครับแต่ว่า ถ้าผมทำเสร็จ นะครับ ก็คือถ้ารางมันงอ นะครับถ้ารางมันงอมันคด นะครับตัวนี้ก็คือผมไม่ได้ไม่ได้รับเคลมไม่ได้รับอะไรนะเพราะว่ามันเป็นไม้ลูกค้านะครับ ถ้ามันงอ นะครับผมก็จะบอกลูกค้าว่ามันงอนะครับ วิธีแก้ไข เบื้องต้นแก้ยังไงนะครับถ้าสมมุติมันงอ นะครับผมก็ผมก็จะแก้ไขให้ก็คือหนึ่งนะครับผมจะลนไฟ นะผมจะลนไฟแล้วก็ค่อยๆดัดให้นะครับ ถ้ามันได้นะครับก็ก็คือได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องได้ทิ้งนะครับตัวนี้นะข้อนี้ลูกค้าก็ต้องยอมรับด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันไม่ได้ก็ต้องได้ทิ้งนะครับผม เนาะก็ไม่ได้มีการเคลมอะไรให้นะครับ เนาะแต่ถ้าเป็นงานของผมเลยนะครับถ้าเป็นรางของผมเลยนะครับถ้ามันคดมันงอผมจะไม่มีการลนไฟ นะครับถ้างานของผมเลยถ้ามันคดมันงอผมจะไม่มีการลนไฟนะครับถ้ามันคดปุ๊บผมทิ้งเลยนะครับทิ้งเลย ก็ต้องเอาท่อนใหม่มาทำนะครับเอารางตัวใหม่มาทำเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้นะครับถ้ามันลนลนไปแล้วนะครับมันก็ไม่แน่วันข้างหน้ามันอาจจะกลับเด้งกลับคืนมาเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นตัวงานพันท้าย นะครับถ้าลูกค้าส่งไม้มาทำท้ายถ้าสมมุติเวลา เรารีดกระโจมคอมันตรงสมมุติมันตรงแบบนี้แล้วเนาะ พอเราเซาะร่องนะเซาะร่องจะฝังรางแล้วมันคดทำยังไง ก็มีวิธีแก้ไขก็คือผมจะตัดตรงนี้ นะครับเหมือนช่างที่เขาหลายๆท่านที่เขาทำ ที่เขาตัดตรงเนี้ยนะก็จะตัดตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อ ต่อให้ใหม่นะครับ นะก็ลูกค้าก็เข้าใจตามนี้เลยนะครับ สำหรับที่งานที่เป็นไม้ลูกค้านะครับจะไม่ได้มีการรับประกันใดๆนะครับตัวนี้เนาะ จะไม่เหมือนจะไม่ใช่เหมือนไม้ที่ผมช่องช่างนะครับ เนี่ยครับ รางพยุงที่ผมจะใส่กับท้ายพยุงตัวนั้นสีเดียวกันเลยนะครับ สีแดงๆสีแดงๆดำๆนะครับรางยุง ลายจัด เนาะถ้าท่านไหนสนใจก็ ท้ายนี้นี่มันมีลาย ก็ทักมาได้เลยม่วงจัดขนาดยังไม่เคลือบยังม่วงจัดนะครับ ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับตัวนี้ ท็อปเลยแหละนะท็อปเลยหายากนะตัวท็อปเลยนะครับ ก็จองได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับเดี๋ยวเพิ่มเติมแป๊บนึงครับสำหรับชุดนี้นะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักสิบวันนะครับสิบกว่าวันนะครับลูกค้า ก็เดี๋ยวพยายามเร่งให้เต็มที่นะครับน่าจะประมาณสักสิบกว่าวัน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรีดรางแล้วก็เดินล่องเจาะช่องไกลอะไรน่าจะประมาณสัก สิบกว่าวันนี่แหละนะครับแป๊บนึงนะครับผมก็ทำคนเดียวนะครับลูกค้าทำงานคนเดียว เนาะ งานคนเดียว ช้าหน่อยนะครับ สำหรับตัวว่างท่านไหนสนใจก็มียกยิง สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ตัวชิงชัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ทักมานะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากพี่ๆนะนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับลูกค้าที่ติดตามนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ลูกค้าที่ชอบในผลงานแล้วก็อุดหนุนในผลงานของผมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม